สนับสนุนโดย บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เวียดนาม ลาว เมียนมา และไทยกำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักจากพายุไต้ฝุ่นยางิที่เข้าพัดถล่มทางตอนเหนือของเวียดนาม โดยในประเทศเวียดนามได้รับผลกระทบหนักมากที่สุด ซึ่งขณะนี้มีจำนวนผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นทะลุ 200 ราย แต่ทางการเวียดนามได้สั่งการอพยพประชาชนออกจากบ้านเรือนแล้ว อีกจำนวนหลายหมื่นคน ล่าสุดมีการรายงานว่าคณะกรรมาธิการแม่น้ำโขง ซึ่งเป็นองค์กรระหว่างประเทศ ที่ทำหน้าที่กำกับดูแลเส้นทางน้ำสำคัญแห่งนี้ ได้ออกคำเตือนโดยระบุว่าระดับน้ำแม่น้ำโขงจะเข้าท่วมเมืองหลวงพระบาง ซึ่งเป็นมรดกโลกของยูเนสโก นอกจากนี้สถานการณ์น้ำท่วมในเมียนมาขณะนี้ยังมีความรุนแรงมากที่สุดอยู่ที่บริเวณกรุงเนปิดอร์ซึ่งเป็นเมืองหลวงของกองทัพรัฐบาลทหาร ขณะที่เมืองตองอูก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักระดับน้ำในแม่น้ำที่เพิ่มสูงขึ้นเช่นกัน โดยมีการรายงานว่าบริการรถไฟบนเส้นทางหลักระหว่างเมืองย่างกุ้งและมาทะเลได้ถูกระงับแล้ว เนื่องจากเส้นทางรถไฟถูกน้ำท่วมสูงตัดขาด ในขณะที่ทางฝั่งประเทศไทยอำเภอแม่สาย ซึ่งอยู่ติดกับชายแดนเมียนมากำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมรุนแรงที่สุดในรอบ 80 ปี อย่างไรก็ตามจากผลการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศระบุว่า ฝนมรสุมที่ตกหนักมักจะพัดถล่มในพื้นที่เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นประจำทุกปี แต่การเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่เกิดขึ้นจากฝีมือมนุษย์ได้ส่งผลให้เกิดสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้น รวมไปถึงก่อให้เกิดน้ำท่วมที่สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างอีกด้วย